มาเริ่มกัน EP ที่ 6 ครับ ตอนนี้ก็ประมาณสักบ่ายโมงนะครับ มาเช้าบ้างเย็นบ้าง มา ดูเรื่อยๆครับ วันนี้พรานของเรายังไม่ได้สักตัวครับ อยู่บ้านก็อากาศร้อนครับ แล้วก็มาน้ำโขงนี่ก็ อากาศจะเย็น ถึงขั้นว่าเย็นมาก น้ำเริ่มคงที่แล้วครับ หลังจากที่ฝนไม่ตกมาหลายวัน แต่ก็ยังมีอาการน้ำขุ่นบ้างใสบ้างครับ อย่างที่บอกครับคือน้ำขุ่นจะเป็นพวกปลาหนัง ถ้าน้ำใสก็จะเป็นพวกปลาเกล็ด ตอนนี้ลมย้อนครับ ลมย้อนขึ้นมาน้ำ จะทำให้การปล่อยอวนปล่อยมองครับ ยากขึ้นครับ ทำแบบต่ำๆไว้ครับ ลมอัดมาแล้วคิว ต้องปล่อยต่ำครับ มีโอกาสที่จะไปพันหางใบพัดเรือได้ครับ เพราะลมย้อนครับตอนนี้ ได้ก่อนลุงลง จับแตะจับว่า อย่างสัก5 ทีเตอร์ ตัดมาที่สาวมองครับ ตอนนี้คืออุปสรรคคือลมครับ ลมย้อนขึ้นมาครับ คิวออกเหือ หมดแล้วครับ ร่องนี้ก็ยังเงียบอยู่ครับ <laughs> สู้ๆครับผม